ครับอ่าด้วยบุญบารมีนะครับเนาะ
เข้ากราบสักการะองค์หลวงปู่ด้านหน้านะครับผม
ครับยกมือสาธุสาธุครับผมอ่า ครับโอ้ครับครับ
เออ
ครับ สาธุสาธุนะครับเด้อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแตงโมเขาได้เห็นอยู่ครับอ่าหนึ่งสองสามโอ้ครับ
กราบนิมนต์เลยนะครับ
หนึ่งสองสามโอเคครับโอ้ครับอันนี้เป็นรถอ่า
พระสงฆ์ เข้ากราบสักการะองค์หลวงปู่ก่อนนะครับเดี๋ยวญาติโยมที่
ของหลวงปู่นะครับเนาะปู่ศิลาครับผม
มีหนังสือแจ้งความประสงค์ก็จะได้เข้ากราบเป็นลำดับต่อไปนะครับ นะ
ครับ ครับอันนี้เป็น ครับเห็นชัดเจนไหมครับอันนี้เป็นทะเบียนรถของหลวงปู่ศิลานะครับเนาะคันที่เพิ่นอ่านั่งเห็นแต่ในรูปแม่แตงโม ครับเมื่อกี้คิดว่ายิ้มสิมาเห็นเนาะครับ
ทุกท่านนั่งลงนะสงฆ์พระสงฆ์ท่านนั่งแล้วนะพวกเรายืนก็จะดูไม่เหมาะสมนะครับ นะเดี๋ยวภาพหลุดออกไปเดี๋ยวเราจะเป็นคนดังในโซเชียลเลยนะให้นั่งลงนะครับ นะรบกวนนั่งลงนะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปไปแล้วผิดพี่ๆยืนอยู่เหนือกว่าศีรษะพระอีกก็มีนะครับ
สาธุสาธุครับ
เนาะ
Uh, we are we are we are we wish you good health and uh, we could pray for him, and uh, his health will be good.
โอเคครับ
We are from uh, India.
ท่านชิวราริโปเชจากทิเบตนะครับ เราติดตามท่านดาไลลามานะครับ จะ สวดมันตราเพื่อถวายแด่องค์หลวงปู่เพื่อให้
มาแต่อุดรครับ
มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราตลอดไปนะครับสาธุ
เมืองหน้าครับ ครับ
สาธุ
ครับเป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะรถปูครับ นะ ยืนฟังไหม อ่ะแตงโมบ่แล้วบ่เลือกเนาะครับเนาะแตงโมก็ได้ <laughs> ครับอ่ะยิ้มก็ที่ ครับให้เบิ่งคักๆอ่าครับด้วยบารมีครับที่มาเห็น ครับคือ สวรรค์รถปูตาเฮานั่นละครับ <laughs> ใกล้ๆกัน ครับสาธุสาธุอ่ะ ใครยิ้มน้ำเนี่ย มันมันจะปูเด้อครับ ครับสาธุสาธุครับ
มาสวด พระคาถา นี่ครับ
เพิ่นก็บ่ได้สวดหยัง เพิ่นสวดดินน้ำไฟลม
ครับอันนี้เป็นด้านหน้าครับเขามาได้แล้วครับผม
ครับผม
ครับ
สวดดินสวดน้ำสวดลมสวดไฟ
บารมีปูนะครับเนาะสาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อ
ครับ
ก็ชุ่มในร่างกายให้แข็งแรงเด้อเพิ่นว่าซั่น
สาธ
สาธุสาธุปู
ุ เออ นะ หลวงปู่ท่านฟังออกนะแต่ว่าเราก็งงๆนะก็ได้บุญร่วมกันเนาะนะครับท่านสวดเราก็อนุโมทนาบุญก็ถือว่าได้บุญร่วมกัน วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับ คณะนะครับอดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีสุโขทัยนนทบุรีกาญจนบุรี นะครับผู้เชี่ยวชาญกรมประชาสัมพันธ์นะครับผู้ช่วยพันดา นะครับ ทกถมนะครับนะ ม ดุสิตนะครับ และครอบครัวนะครับนะก็อนุโมทนา
เตา ครับปูบอกว่าตัว ภาษาจีนบอกว่า
บุญด้วยนะครับที่
เตาโกด้วยนะครับ <laughs> ครับเตาโกว่าซั่น
ได้ร่วม ถวาย ในกับพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับให้กับองค์หลวงปู่นะครับเพื่อนำประดิษฐานที่ธรรมอุทยานและก็วัดพระธาตุเมืองหิน
ครับเอฟ ซี ได้เห็น
นะครับทั้งสองสถานที่
ภาพถ่ายทอดแล้วก็คอยสุขๆมันๆนะครับเด้อตั้งจิตอธิษฐานครับผม
นะครับ ส่วนท่านที่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปนั่งใน นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะ หลังจากกราบแล้วก็ถวายปัจจัยเสร็จก็ เรียนเชิญที่นั่ง ภายรอบนอกนะครับ คุณเจริญนาวันนะครับ ร่วมถวายน้ำดื่มหนึ่งร้อยแพ็คนะครับพร้อมครอบครัวนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วย นะครับก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะครับไหลมาเหมือนสายน้ำที่ท่านได้ร่วมบุญมานะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับสาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อ ครับเราบรรดาลูกศิษย์เนาะครับโอ้กำลังหลั่งไหลเข้าไปครับทั่วประเทศครับที่เดินทางมานะครับเนาะ ครับ พระคุณเจ้าเดินทางมาแต่ประเทศทางประเทศอ่า
ครับ
จีนก็มีครับอ่าที่เพิ่น
แล้วก็คุณ นิชาพันธ์นะครับกิติพลพานุวงศ์นะครับพร้อมครอบครัว
ครับผม เมื่อนี้เป็นพิธีปลุกเสกเนาะครับปลุกเสกเหรียญ
วันนี้ก็ได้มาน้อมจิตน้อมใจ
อ่าเหรียญหลวงปู่ศิลาครับผมอ่า
นะครับถวายต้นพะยุงปลูกที่ธรรมอุทยานสองต้นใหญ่นะครับแล้วก็น้อมถวายจตุปัจจัยหลวงปู่อีกเป็นจำนวน เงิน หนึ่งหมื่นกับเก้าบาทนะครับสาธุนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับญาติธรรมที่
สาธุสาธุครับ
เล็งเห็นความสำคัญของบวรพระพุทธศาสนานะครับจะได้ยืดยาวออกไป นะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านไหนที่มีสิ่งของที่จะถวายหลวงปู่ก็อธิษฐานแล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ คุณเทวราช เทเทวราชมารับรับของแล้วไปวางตรงหน้าหลวงปู่ให้ญาติธรรมเราหน่อยเพราะว่าถ้าให้เข้าไปถวายทุกคนเลยเนี่ย นะครับก็จะทำให้อากาศ นะครับ ร้อนขึ้นนะครับได้ไวมากนะครับซึ่งหลวงปู่ท่านก็มีสภาวะเรื่องโรคหัวใจนะครับซึ่ง อาอากาศต้องถ่ายเทตลอดเวลานะครับต้องขออภัยญาติธรรมเด้อ นะครับ นะก็สามารถฝาก คณะกรรมการนะครับเข้าไปถวายได้นะครับ
ยิ้มแม่ครูเป็นไงครับ ครับแม่ครูไปจำศีลครับผม ครับจำศีลภาวนาครับมื้อนี้แอดยิมครับมาต่างจังหวัดเนาะครับพอดีมาครับพ้องานปลุกอ่าปลุกเสกเนาะครับเนาะอ่าครับเหรียญหลวงปู่ศิลาพอดีครับอ่าพิธีปลุกเสกครับก็ถือว่าเป็นบุญของแอดยิมครับที่ได้ถ่ายครับให้ เอฟ ซี ครับทั่วโลกทั่วประเทศครับได้เบิ่งบารมีครับของอ่าหลวงปู่ศิลาครับอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้สุขๆมั่นๆครับพอได้มาเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานครับขอพรจากอ่าหลวงปู่ศิลาเอาครับผม ครับสะออนครับเราลูกศิษย์เนาะครับเนาะครับอ่าทั่วโลกทั่วประเทศที่เพิ่นเดินทางมามื้อนี้ ครับผม ครับเราลูกศิษย์ก็บอกว่าครับบ่บ่บ่ได้พ้อหลวงปู่ง่ายๆว่าซั่นว่าครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของแอดยิมกับแตงโมครับที่เดินทางมาทางจังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้ครับมาพ้องานพอดีครับอ่าครับ
ท่านที่อยู่รอบนอกก็อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ ดูด้วยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเคลียร์ของสิ่งของออกให้หมดก่อนนะครับ นะ
ครับสาธุสาธุไปนำกันเด้อครับเด้อ ครับคนหลายเนาะครับเนาะ
ส่วนท่านอยากจะติดตามเพจนะครับให้ไปสแกนอยู่บนต้นเสาหน้าห้องครัวนะครับจะมีแผ่น แผ่นสแกนอยู่นะครับสามารถไปสแกนเข้ากลุ่มเข้าเพจ ธรรมอุทยานได้นะครับเราก็สามารถแจ้งชื่อที่อยู่แจ้งความประสงค์ได้ นะครับต้องขออภัยญาติธรรมเด้อ
ครับสาธุสาธุนะครับเด้อ บุญบารมีนะครับ
ท่านท่านที่อยู่ด้านนอกอย่าเพิ่งเข้ามานะครับนะเดี๋ยวให้พี่ๆที่อยู่ด้านในเขาออกก่อนนะครับ นะ ครับ คุณธงชัยสำราญรัตน์พร้อมครอบครัว
ครับสาธุสาธุนำกันครับผม
นะครับบริจาคน้ำดื่มนะครับสิบแพ็คนะครับสิบแพ็คเนาะนะครับ
เนาะ
โอ้ อันมื้อนี้มีแต่แฟนจีนเท่านั้น เล่าบ่มีจักผู้จักคนเฮ็ดหลายมื้อนี้
ปกติเด้อ เอาอย่าง สาธุสาธุครับ
หลวงปู่ถามพ่อใหญ่นี่พี่น้องฟังเล่ามาบ่ ถามเบิ่งกันนะพ่อใหญ่ก้อง
อันพี่น้องทางลาวของมาบอมื้อนี้ มาบอ
สาธุสาธุ
คือคือสิแม่นมื้ออื่นพุ่นล่ะคิดว่าบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อ
จับกล้องไว้ในอธิบายเข้าไปกราบปูน แล้วก็เข้าไปเขาได้ละคน
อัน
<laughs> ไว้นี่ละตั้งไว้นี่ละ
พี่น้องทั้งเล่าฝนตกแห้งครับปู มาบ่ฮอดมื้อนี้ ก็
เห็น
อนุโมทนาบุญกับคุณสุพจน์นะครับ
อันนี้ว่า ได้ สาธุสาธุนำกันนะครับเด้อตั้งจิตอธิษฐานครับขอโชคขอพรครับกับปู่นะครับเนาะ
ดวงนิ้วรายนะครับแล้วก็นส คำ คำวางหรือเปล่าคุณ ดาว ดาวดาราชนะครับแล้วก็เด็กชาย นักพิสิทธิ์ ดวงนิ้วรายนะครับ
ฮะ ฮะ ปูนถึงไหม นี่ นี่ ครับสาธุสาธุนะครับเด้อครับด้วยบุญบารมีเนาะครับเนาะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับนส
ครับ อ่าเราบรรดาลูกศิษย์อ่าบอกว่าคันบุญบ่หลายบ่พ้อหลวงปู่ครับผม
อัมพา สานนท์นะครับร่วม บริจาค นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะครับแล้วก็คุณ นิชาหอมขุนทศนะครับจากชัยภูมิ นะครับ แล้วก็คุณนส ดา วานีนะครับ อัฐ พรพงศ์นะครับคุณชยานนท์ พัววิสิทธิ์นะครับเด็กหญิงรัต สิตาพัววิสิทธิ์นะครับแล้วก็นางอุมาพร ดาวง นายปัญญา นางลำดวนนะครับ ธีระปัญญานะครับ แล้วก็คุณ เกยวนศรีโคตรคุณ นเล็กนะครับปัทุมนะครับนางพิมพันธ์ อุไรวร
สาธุสาธุนำกันนะครับเด้อ
นะครับ จากชัยภูมินะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยเด้อทุกท่านทุกคนนะครับ
แน่นวัดเลยครับมื้อนี้
เดี๋ยวเรานั่งชมบารมีหลวงปู่เด้อถ่ายรูป นะถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเราจะได้ระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ นะครับเราจะได้นึกถึงคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ครับ นะ อ๋อท่านนายพลนะครับมาจากกัมพูชา นะครับมารับเอกสารนะครับนะท่านได้เอาเอกสารมา ร่วมให้หลวงปู่อธิษฐานจิตไว้นะครับให้มารับเด้อ ครับ ก็ ร้านสำราญเซียงกงนะครับ นะร่วมบริจาคน้ำดื่มนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ นะครับ ร้านสำราญเซียงกง นะครับร่วมบริจาคน้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวเรา ข้างหน้านั่งลงนะครับเดี๋ยวข้างหลังให้พี่เขาจะได้ถ่ายรูปหลวงปู่ได้เนาะ นะครับก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับ
พระจีนแล้วก็ไทยนี่ดี <laughs> ครับก็มีจากอ่า อ่า พระสงฆ์นะครับเพิ่นเดินทางมาจากประเทศจีนครับบวชที่วัดประเทศจีนได้เตียงม่วง ครับ ด้วยความศรัทธา ครับ บ่ยอมบ่ยอมบังบ่ยอมออกจากหน้าก่อนกล้องเลยครับ <laughs> ครับอ่าภาพบ่ชัดเจนประการใดกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ครับ ครับโอ้ไปแล้วครับบัดนี้อ่าได้เห็นภาพหลวงปู่ชัดๆครับอ่าหลวงปู่ศิลาครับผมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะอ่าแอดยิมก็ได้เดินทางมาครับมาด้วยความบังเอิญได้แตงโม ครับผม บ่รู้ว่ามาพ้อปู่ได้จั่งใดเนาะ ครับ ครับสาธุสาธุเด้อครับเด้อ ครับมื้อนี้เป็นพิธีปลุกเสกเหรียญเอ่อ อ่าหลวงปู่ศิลาครับ อ่าก็มี อ่าปู่วันอ่าหลวงปู่วันอ่าครับมาพร้อมเล่ม
เออ ก็
ครับอายุร้อยหนึ่งปีท่านน่ะปู่วัน
เดี๋ยวชมบารมีหลวงปู่ด้วยกันเนาะ
ครับ องค์ขยับไปทางในครับอ่า
นะครับท่านไหนที่อยากจะ เข้ากราบใกล้ๆถวายพระสิ่งของใกล้ๆให้ให้ทำหนังสือเด้อแจ้งมานะครับแจ้งมาที่เพจธรรมอุทยาน
ฮะ ครับ
ด้านหน้าห้องวัตถุมงคลจะมีแผ่นเพจนะครับที่
อ่าหลวงปู่ศิลาเดี๋ยวแอดยิมถามอ่ารายละเอียดทีนึงเนาะว่าอายุเพิ่นเท่าใดครับผม
ให้สแกนเข้ากลุ่มไปแล้วก็ถามแอดมินนะครับแล้วก็เขาก็จะลงบันทึก นะครับไปว่าหน่วยงานนี้
อ่าชัดเจนดีป่ะครับ เอฟ ซีชัดเจนดีบ่
จะเข้ากราบวันนี้วันนี้เราก็จะจัดให้ประมาณไม่เกินสิบหน่วยงานต่อวัน
ครับเบิ่งเบิ่งด้านนี้นะครับเด้อเดี๋ยวความศรัทธาครับ ขออนุญาตนะครับ
นะครับต้องขออภัย นะถ้าเราไม่ได้แจ้ง เข้าทุกคนเลยอย่างนี้อากาศอากาศหายใจหลวงปู่ก็จะไม่เพียงพอนะท่านก็จะลุกขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปเลย นะแต่ตอนนี้ท่านก็ สบายดีก็ไม่เป็นไรเราก็นั่งชมบารมีไป อยากได้อะไรก็ระลึกนึกเอาเด้อ รีบหารีบมา ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง ครับหลวงปู่ท่านก็มีกิจนิมนต์ที่ศาลากลางหลังใหม่จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับท่านไหนที่ยังไม่กลับก็ไปชมบารมีได้ที่ หน้าศาลากลางหลังใหม่นะครับท่านจะไปดูสถานที่การ ก่อสร้าง องค์รอห้านะครับที่ศาลากลางหลังใหม่กาฬสินธุ์นะครับ
ครับสาธุสาธุไปนำกันครับ
พี่น้องชาวกัมพูชานะครับที่ ได้แจ้งหนังสือมาเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะก็เรียนเชิญกราบหลวงปู่ด้านหน้าเลยนะครับนะกราบหลวงปู่ด้านหน้าเลยนะ เพื่อ ที่หลวงปู่ท่านนั่งนานก็จะเนี่ยก็จะ เข้าพักเนาะนะครับ ท่านไหนที่สแกนเข้าเพจธรรมอุทยานไม่ได้ก็ให้ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปเอาตัวสแกนกลับบ้านเด้อกลับบ้านไปเอาไปให้เด็กที่บ้านเขาสแกนเข้าให้นะครับ นะบริษัท พัชชิตาพันชิตานะครับทานสปอร์ตนะครับโดยนางสาวพันชิตานะครับ
สาธุสาธุนำกันครับผมอ่า
วงเพชรนะครับพร้อมทีมงานนะครับ
ครับช่วงเช้าๆของวันที่
น้อมถวายจตุปัจจัยกับหลวงปู่อีกหนึ่งหมื่นบาทนะครับสาธุ
ครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเนาะ
นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับ พี่น้องสปปลาวพี่น้องกัมพูชา นะครับพี่น้อง มาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงจีนเวียดนามตอนนี้มาครบทุกประเทศเลย นะมาครบทุกประเทศเลยเราจึงเป็นเจ้าบ้านที่มีระเบียบเรียบร้อยนะครับซึ่ง ชาวต่างชาติท่านมาเห็นว่าเออชาวไทยก็ มีระบบมีระเบียบมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็สาธุอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับ
สาธุสาธุครับ